สวัสดีครับ ตอนนี้กีวีมารอไฟลูก
มารอพี่
รอพี่อะไร
พี่อาทิตย์
พี่อาทิตย์จะมาหาเหรอ
จะมาหาพี่แส
อ๋อ
รอพี่อาทิตย์
ฮะ
รอพี่อาทิตย์
พี่มาหรือยัง รอนานหรือยัง ไหนบอกว่าใกล้จะถึงแล้ว บอกว่าใกล้จะถึงแล้วทำไมยังไม่เห็น เข้ามาทางไหนคือบ่เห็น สวัสดีค่ะ ครับ
พี่แล้ว
คือบ่เห็น บ่คือบ่เห็นตอนเข้ามา คือพากันลักมา
ผู้สิหลับมาก ที่เป็นตั้งใจ
<laughs> ห้องนั้นนี่มังจอดดิ ฮะ
ปัญหามึงจอดให้
โอ้ติ
ปัญหามึงจอดให้ คนนี้
เอาอ่าพี่อาทิตย์มาหากีวีเหรอ
ใช่ครับ
มาทำคู่มองด้วยสวัสดีแล้ว
เอ๊ะก็เปิดนะ
ที่สิคนขึ้น ตาของฝากมาแต่คำม่วง มักอื้อมักแตงมักต้นมักอันนี้มีเบิด ขนมาพิลึก อ้าวเด็กน้อยขนทำไมบัดนี้ เด็กๆอันนั้นของสดดิ อันนี้อหย่าง
ไข่มดแดงกับ
ไข่มดแดงข้าวต้ม
ข้าวต้ม อันนี้
ผักหวาน
อันนี้ก็
ป๊า
อันนี้ก็ของ
ด
ของลุงเตียงกับข้าวคือน้ำของอีหลานะ
นี่หนักเลย
อันนี้พวกนี้เอาไปใส่ตู้เย็นพวกนี้ อันพวกนี้เอาใส่หลังรถ อ้าวเด็กๆก็ขนได้บัดนี้
พ่อจัดการ
ให้ผู้ใหญ่ขนก็ได้ ให้ผู้ใหญ่ขนก็ได้
ไปยุ่งผักบอกบอก
ไปหิ้วผักหวานเด้อ
มันไม่ระวัง
ของฝากแวะมาเยี่ยมน้องอยู่แฟต
มาบ่
มากินข้าวพร้อมเนาะ
อันนี้ปลาเด้ออาคุณอ่ะคือจะแซ่บ
พี่พี่อันนี้พี่เก็บ
เอาปลาอันหานั่นอันตึกแหนั่นบ่
แซ่บ แมนแมน
เขาคือแห้งไว้แท้
แมนบักอวดแมนที่เนาะตากเศร้าเดี๋ยวมันแดด
ติดสี
ดี
ตากของข้า
โอ้ปลาเพิ่นตึกแห
อันนี้ก็ข้าวต้มมัด ไข่มดแดง
เต็กตึกแหก็เฮ็ดจุงจุจังจะเป็นตะว่าได้ป่า
นี่เด้ผลงานนี่
<laughs>
ตัดภาพมาชมบรรยากาศตอนอ้ายเพิ่นหาปลากัน บ่ได้เมือก็คือจั่งได้เมือ มีภาพมาให้ท่านผู้ชมชมหน่อยหน่อยเนาะจ้าเนาะ อ้ายเพิ่นเดินทางเมือเยี่ยมพ่อไปธุระพร้อม แต่ว่าแม่แคบ่ได้เมือดอก บ้านเกิดคำ อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์พู้นล่ะ บัดนี้เพิ่นก็เลยพากันหาปลาไปเฮ็ดกินอ้าง ก็อยากกินนำเพิ่นอยู่แต่ว่าเจ้าของบ่ได้กลับเนาะ กีวีก็ช่วงสอบยังเรียนอยู่ ยังสอบอยู่ยังบ่แล้ว ก็เลยเอาภาพที่เพิ่นพากันไปหาปลามาฝากท่านผู้ชมประกอบ เพราะว่าเพิ่นก็แวะมาหาน้องพร้อม เอาเฮ็ดปลาแห้งมาฝากนำ แวะมาเยี่ยมน้อง
นี่เด้อหน่วยน้องเจ้าหาปลาเป็นอยู่บ่ตายดอก <laughs> อดุลจับจับตัวหนึงขึ้นมาโชว์นี่คือผลงานของอดุลนะครับ
เบิ่งนี่ไปว่าถ้าติดตามเด้อเอ้ยวะถ้าติดตามเด้อป่าเขาใหญ่แล้วล่ะเขาได้อยู่ <laughs> เขาได้อยู่ใช่ละบ่
ไทยกำลังไทย
โอ้ยเอาไว้ตารางพุ่นล่ะเอาเงินมาอย่างสูงเจอนี่
ปิ้งปลาแบบใด ฮะปิ้งปลาแบบใดนี่เทเท่านี้เทเลยนะ
เอาลงไปพุ่นดูเนี่ยเอาเงินมาเทิง
เทเทเทน้ำเทนี่
มันขาว
เทซื้อเออเอาหม้อมากเลยเสียปลาล้างแล้วก็เอาซื้อให้ปิ้งปลาแบบใดนี่เขาจะปิ้งปลาแบบใดปลานี่บ่
ปิ้งปลากะสิบ่เอาเสื้อไฟนั่นบ
บ่
่
กินปลาแบบใด
เอาตามใจเจ้าแหละ
เออตามใจกุ๊กนั่นแหละ แล้วแต่กุ๊ก
เออคอมเมนต์เอ้ยนี่
โอ้เขาคือเอาหลายใช่ปะ
สิเว้าทานั้นทานี้
เขาคือได้หลายเอาหลายใช่ปะ
คอมเมนต์ก็เจ้าสิเอิบเมื่อบ้านบ่
บ่เหลือเอามากินที่เปิดใส่อี
เขาจะกินปลาดุกนำบ่
หืมเอิ้งน้อย เอิ้งน้อยเฮอแล้ว เอิ้งน้อยมีกระสอบ
เอาเลยเอาเลยเอา
กินปลาอีหยังนี่
อันเจ้าถืออยู่นั่นปลาดุก
เออปลาโค
<laughs> เนาะ
พ่อคือโหแต่บ่เคยโหบ่พ่ออุ๊บะ
เอาค้างขึ้นแม่ค้างขึ้นแม่อยู่ใส่ไม้ปิ้ง
นี่เดดุนนี่
บาพ่อไว้สแกงให้พ่อกินบ่
ไม้ปิ้งมันบ่ได้ล้าง
โอ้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 ยมันสิคือขี้ดิน
เหมาะโหมันแน่สู่
ไม่ปิ้งอันนี้ล้างแล้วเมื่อวาน
ล้างตัวต้องไปล้างซะก่อน
ล้างแล้วล้าง
เออล้างแล้วก็อยู่ใส่
แล้วมันเอาใครกินเนี่ย
โอ้ยแกงหวายกินได้เลย
เออเอาคนนี้นี่ก็ไปกระจายให้ไปเอาต้นนี้ก็ได้
เจ้า
ไปขนไปใส่หลังรถไว้รถนี่ซุ้มหนักๆนี่ใส่หลังรถไว้เลย
เอาต้นนี้บอก
ไปเด็กๆอันนี้นี่ขั้นนี้ล่ะนี่
ถ้ามันหนักคนแต่ละคนไปเลยว่า
จะพากีวีไปเอางานก่อน เอากระเป๋าคือว่าเอาเพื่อนนั่นเอามาว่างไว้อย่างนี้ ฮะ สวัสดีครับ
ครับ
มาอะไรครับ
บ้านนี้เหรอ
พาน้องมาเอางานใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปบ้านปู่สนุกไหม
สนุกมากเลยครับ
เหรอเล่นกับใครบ้างอะ
นั่นกับพี่กะทิ
กีวี่บ่นคิดถึงพี่วี่บอกว่าอยากไปด้วยแม่ก็เลยบอกว่า มีสอบอยู่ไปไม่ได้ ก็เลยไม่ได้ไปเลย สงกรานต์จะมาอีกไหม
ไปครับเจอกับกีวี่
มาเหรอ โอเคเดี๋ยวกีวี่เตรียมอ่างไปไว้รอนะ
ครับ
อ่างเล่นน้ำอ่ะ กีวี่มาหรือยัง ทำไมเห็นแวบๆแล้วหายไปไหน
ยังไม่เสร็จ
มาแล้วไป ไปซื้อกับข้าวต่อพ่อกับแม่รออยู่ที่แฟลต
ข้าว
ลุงกับป้าลุงกับป้ารออยู่แฟลต พี่อาทิตย์พาน้องมาเอางานแล้วก็จะไปซื้อ กับข้าว ป้าอยากกินส้มตำ กินนี่ยังกันสองคนนี่ หืม
ไก่อบโอ่ง
ไก่อบโอ่งแซ่บไหม
แซ่บ ไม่แซ่บเลย
อันนี้เดสนะ แกงไว้ ปลาเผาแกงเฮ็ดตำบักหุ่ง
ทำข้าวปุ้น
ตำข้าวปุ้น เอาพี่อาทิตย์จะกลับแล้วเหรอกีวี่
ใช่
กลับกับพี่ไหม กลับกับพี่ไหม
ไม่
ฮะ
ไม่
ไม่เหรอ
อาทิตย์ไปนั่งตรงนู้นให้น้องนั่งตรงนี้ ไปให้น้องนั่งแต่ว่าเป็นยังแต่ว่าดูก็มันถึงทับกัน
ปาด ของเต็มหลังรถ ใหญ่ปานใดกับพ่อ
คือเก่า
<laughs> ใหญ่ปานใดกับเต็มคือเก่า
บอกก็ไปอยู่ว่าขั้นหน่อยขั้นใหญ่ก็เต็ม
<laughs>
ใหญ่เป็นกระหายตามใหญ่ไหม
เออใหญ่ไก่สามใหญ่ น้อยกะยัด
หน่อยกันยัด
น้อยกะยัดนี่ก็
เต็มหนารถนึง
จนหน้าล้นเงื่อนเพอเวอร์
เอาสารปะหน่อย นักกีวิธี
ไปเดินทางปลอดภัย
แม่พาเอง
สวัสดีครับหรือยัง สวัสดีค่ะ สวัสดีครับกีวีสวัสดีครับหรือยัง
สวัสดีครับ ไปก็นะเสืออะไรพี่ไปแล้วนะ
บ๊ายบาย เดินทางปลอดภัย
ขอบคุณค่ะแล้วเจอกัน
สงกรานต์เจอกัน บ๊ายบายแม่ลูก
เดือนหน้าเราเจอกันนะกีวีเนาะ
ใกล้จะถึงแล้ว
เก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกนะเน่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็น
โอ้ของน้อง
กีวีหยุดสิบถึงสิบแปด
ที่เป็นที่แปด อาทิตย์ถึงวันที่เก้า
สิบเอ็ดกับ
แล้วจะไปงานกันอีกเนาะ
กีวีบ๊ายบายแม่ลูก